สวัสดีครับ ชื่อนายชิสนุพงศ์พานุภาพนะครับ ชื่อเล่นชื่อ Bigbozz ครับ จบการศึกษาจากคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ หรือที่เรียกว่าวัดใหญ่เป็นแลนด์มาร์คประจำจังหวัด Phitsanulok ของเรานะครับ จะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยครับน้อยลงเนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับทำให้เกิดปัญหาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับ ส่งผลให้รายได้ของคนในจังหวัดนี้ครับน้อยลงนะครับผม ครับสำหรับปัญหาด้านนี้นะครับผมขอเสนอไอเดียนะครับก็คือเพิ่มการประชาสัมพันธ์มากขึ้นครับโดยนำเหล่าอินฟลูเอนเซอร์นะครับเข้ามาโปรโมทเพื่อให้คนมาท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับเพราะว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเป็นบุคคลที่สามารถนำรายได้เข้ามาในจังหวัดมากขึ้นนะครับโดยเราจะลงโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook ไลน์ TikTok ต่างๆครับทำให้คนเข้าถึงและอยากที่จะมาเที่ยวจังหวัดของเรามากขึ้นครับ ครับสำหรับปัญหาต่อมาของคนในจังหวัด Phitsanulok ของเราคือปัญหาด้านการคมนาคมนะครับเนื่องจาก จังหวัดของเรานะครับเป็นจังหวัดที่มีหลากหลายตำบลหลากหลายอำเภอนะครับทำให้การเดินทางเนี่ยแสนที่จะลำบากมากที่จะมาเที่ยวในเมืองนะครับโดยคนส่วนใหญ่ของจังหวัดเรานะครับคือโดยสารผ่านรถโดยสารสีม่วงของเรานะครับผม ครับสำหรับวิธีแก้ปัญหาด้านการคมนาคมนะครับเราควรมีแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถเช็ครอบโดยสารเช็คจำนวนที่นั่งแล้วก็เช็คจำนวน คันโดยสารนะครับโดยจังหวัดของเรานะครับใช้แอปพลิเคชัน วี อาร์ Phitsanulok นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถเช็คสถานที่ท่องเที่ยวได้เช็คข่าวสารต่างๆในแอปพลิเคชันนี้ได้นะครับแต่ไม่สามารถตอบโจทย์ปัญหาที่กล่าวมาข้างต้นนี้นะครับ ดังนั้นทางจังหวัดควรมีการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับให้สามารถตอบสนองความต้องการมากขึ้น อีกทั้งเราควรมีการโปรโมทแอปพลิเคชัน วี อาร์ Phitsanulok นะครับ โดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ครับให้เป็นที่รู้จักของคนในจังหวัดและต่างจังหวัดนะครับเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวให้ดียิ่งขึ้นครับ